อยู่ห้องห้าศูนย์แปดครับ
<laughs> ให้เขาเอาอะไรไปให้อะ
กุ้งเต้นไง
อ๋อให้เขาเอากุ้งเต้นมาให้แล้วก็ที่แต่งหน้าใช่ไหม
โอ้ย
อยากให้เขาไปหาเหรอ
เดี๋ยวผมจะยืนรอรับอยู่ข้างน้องข้างหน้านี่แหละ
<laughs> คุณก็น่าจะรู้ว่าถ้าผมไปห้องคุณแล้วผมไม่มีทางที่จะยืนอยู่ข้างหน้าหรอก
อ้ายชีวิตผม
คุณจะดันผมยังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมแรงเยอะกว่าคุณ
ครับครับ
ห้าศูนย์เท่าไหร่นะ
ห้าศูนย์แปดหรือเปล่า
เอ้ยไปไปกุ้งตายหมดแล้วไม่เต้นแล้วตอนเนี้ย
ผมว่าแล้ว
คุณรีบๆบอกเร็วๆผมจะได้รีบไปหาคุณเนี่ยกุ้งมันตายหมดแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เอาไปแช่น้ำมันจะได้ไม่ต้องตาย
เร็วๆเร็วๆมันไม่ทันแล้วเนี่ย ห้องไหนนะ
ไม่มี
กล้องมันตายหมดแล้วเนี่ยโอ้ยกล้องมันตายแล้ว
โอ้ตายแล้วชีวิต
ยังไงโอ๊ค
ต้องตายว่าซั่น
กล้องตาย
จบข่าวเลยว่ะ
กุ้งมันตายหมดแล้วเนี่ยเร็วๆ โหคุณไม่ได้กินคุณไม่ได้กินกุ้งเต้นหรอกไปถ้าคุณไม่บอก
ผมอยู่ห้อง ห้าศูนย์แปด
โอเคครับ ให้เขาใส่กางเกงสีเหลืองไปหรือว่าใส่ใส่กางเกงตัวใหม่
ถ้าคุณกล้าเดินผ่านหลายๆห้องมาคุณก็เดินมา
แต่ ผมก็ใส่แบบนี้มันก็ธรรมดาไง ผมใส่สีเหลืองนี่แหละเนาะไปไม่เป็นไรหรอก